สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัท A&P มาฝากกันสำหรับใครที่สนใจงานหรือว่าต้องการให้เจนหางานประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกเจนหรือว่าอยากพูดคุยอะไรกับเจนก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ เช่นเดียวกับวันนี้เลย ที่เจนได้นำตำแหน่งนะคะ เป็นตำแหน่งงาน ประกาศรับสมัครพนักงานทำความสะอาดนะคะ หรือว่าแม่บ้าน ประกาศรับด่วนด้วยเป็นของบริษัท A&P รับสมัครพนักงานนะคะ แม่บ้านไม่จำกัดเพศนะคะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ อายุนะคะตั้งแต่ 20 ปีถึง 53 ปีค่ะ ต้องการคนที่มีความขยันอดทน แล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ด้วย เพราะว่าบางทีนะคะ แม่บ้านอาจจะต้องเข้าห้องนู้นห้องนี้ หรือว่าบางทีเข้าไปหยิบของให้เจ้านายบ้าง โดยที่เจ้านายไม่อยู่มีของสำคัญอะไรประมาณนี้ ถ้าไว้ใจไม่ได้ก็เขาก็ต้องการคนที่ไว้ใจได้แล้วก็รักความสะอาดด้วยนะคะ สำหรับงานในครั้งนี้นะคะ เป็นทีมจ็อบทีมขัดล้าง ประจำซอยรัชดา 66 ค่ะ ใกล้กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น สามารถทำงาน 6 วัน หยุด 1 วันได้นะคะ เขาก็จะมีสวัสดิการต่างๆ เช่น ประกันสังคม มี วันหยุดต่างๆ หรือว่าโบนัสต่างๆ อันนี้ต้องไปตกลงกับทางบริษัทเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่นี่ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาด้วย ใครที่กังวลว่าวุฒิไม่ถึงหรือว่าอะไรนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ส่วนรายได้นะคะอยู่ที่ 12,000 บาทถึง 14,000 บาทค่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าใครขยันหรือว่าช่วงนั้นมี OT หรือเปล่านะคะ และที่สำคัญคือไม่รับคนที่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อนค่ะสำหรับใครที่สนใจเบอร์โทรติดต่อนะคะ เดี๋ยวเจนทิ้งไว้ใต้คลิปให้เช่นเดิม สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิป แล้วก็โทรติดต่อในเวลาทำการนะคะ หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ